โอเคนะครับกล่าวกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ chalard TV นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Resident Evil สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ยเจ็บนะครับ โอเคนี้เราก็มาอยู่กันใน part ที่เออน่าจะเป็น อืม part ที่ห้านะครับส่วน วันนี้ก็ผมก็ได้เปลี่ยนโปรแกรมอัดหน้าจอเล็กสักเล็กน้อยนะครับซึ่งมันจะเป็นเอ่อแอปอัดหน้าจอ ของ ของเนี้ยผมว่ามัน ก็ดีนะนะเป็นแอปอัดหน้าจอนะครับส่วนท่านผู้ชมที่เห็นว่าที่เป็นปุ่มไฟแดงๆกระพริบกระพริบอยู่ทางด้านบนนะครับบนขวานะครับก็อย่าตกใจนะมันคือปุ่มที่เอาไว้สำหรับในการหยุดถ่าย แล้วก็ในการ stop นะครับ ก็โปรแกรมตัวนี้ครับมีชื่อว่า เอ แซด นะครับ เอ แซด เป็นโปรแกรมอัดหน้าจออีกหนึ่งหนึ่งวิธีนะครับที่เราสามารถใช้อัดหน้าจอกันได้นะครับก็อัดดีด้วยนะครับของ เอ แซด นะครับ ก็สามารถมีหยุดเวลาในการอัดถ่ายได้นะครับก็เอามา ใช้เลยนะครับเป็นเอ่อในการ เอ่อหยุดถ่ายเวลาเกมค้างได้ดีนะครับโอเคนั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันนิดนึงตรงนี้เป็นที่เก็บเราเก็บไปเลย มันเป็นคล้ายๆกับเอ่อ ที่หมุนนะครับก็มันมีขี้สนิมด้วยนะเราเก็บนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายในเรื่องของ เอ่อปืนสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราเก็บอุปกรณ์ตัวนี้นิดนึงนะครับ ส่วนปืนนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นตัวนี้ครับคือตัวนี้นะปืนนะครับในกรอบสีแดงๆที่ผมจิ้มไปปืนตัวนี้คือ Grenade Launcher นะครับก็ เป็นปืนที่เอาไว้ยิงเอ่อลูกกระสุนไฟนะครับก็คือลูกซองไฟนั่นเองนะครับก็คือเวลาเรายิงไปปุ๊บโดนซอมบี้มันก็จะถูกเผาไปด้วยนะครับก็คือมันจะมีทั้งแรงยิงแล้วก็เผานะครับ ปืนนี้นะครับเราจะได้มาตรงเอ่อ มีอยู่สองที่นะครับที่เราใช้ได้คือหนึ่ง หน่วยงานของ เอ่อสตาร์นะครับก็คือชั้นบนที่จิว ไปเอ่อสื่อสารวิทเอ่อตรงวิทยุสื่อสารนะครับมันจะมีตู้อยู่นะครับ ตู้ตรงนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดมาแล้วเนี่ยมันจะสุ่มนะครับระหว่างปืนแมกนัม กับปืนไอตัวเนี้ยนะครับปืนเอ่ออะไรอะไรเนี่ย launcher อะไรเนี่ยครับคือปืนที่เอาไว้สำหรับยิงลูกกระสุนไฟนั่นเองครับสำหรับคน ที่เล่นโหมด hard นะครับ ถ้าเราเล่นโหมด hard เราก็จะได้ปืนนี้มานะครับ ก็นั่นก็คือ ปืนนี้นะครับ เราสามารถได้มาจากเอ่อตัว เจมิสิตเลยนะครับ ตัวเจมิสิตนั้นเวลาตายมันก็จะเอาชิ้นชิ้นส่วนต่างๆ เอามาให้กับปืนนะครับ เราก็เอามาสามารถเอามาประกอบกันได้เลยนะครับ ปืนนี้เราก็สามารถหาได้จากตัว เนมิสิตนะครับ มันจะ drop มานั่นเองนะครับ ถ้าเราเล่นในโหมดของ hard นะครับ อันนี้ผมก็ได้กลับมาเล่นกันในโหมด hard นะครับ ก็คือถ้าทุกคนได้เห็นเออเป็นกระสุนนะครับ ไม่จำกัดก็ ใส่สูตรตามนี้นะครับ สูตรนะครับ ที่เราโหลดมานะครับ เราจะติ๊กตัวนี้ไป ติ๊กไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเออเริ่มไม่ลดนะครับ แล้วก็ให้มาติ๊กตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตามนะครับ แล้วก็ ตัวเออตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็กดตัวนี้ไป ปึ๊ด แค่นี้เราก็จะได้ปืนไม่มีวันหมด แล้วก็เออเลือดไม่จำกัดนะครับ หลังจากที่เราสู้กันในเสร็จแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราเอาเพชรมาเลย เพชร เพชรนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเพชรกัน เอาเพชรออกมาเลยนะครับ โอเค ไป หลังจากที่ห่างหายกันไปพักหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะเห็นแล้วนะที่ผมลง โปรเจกต์นะครับ ของ Resident Evil ภาคสองนะครับ โอเค เราจะมาโชว์ประสิทธิภาพของปืนนี้กัน อืม โอ้ ตายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์ทางกันก่อนนะ จะเคลียร์ทางกันก่อน มายัง ยิ่งต่ำ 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 โอเค ตรงนี้ติดไฟนะครับ ยังครับ ยัง โอเคนะครับ ตายเกลี้ยงนะครับ จากนั้นให้เรามาทางนี้นะครับ ตรงไปเลย นะ เออลงมาทางนี้นะครับ ไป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 จิวไปนะครับ แล้วก็มาอยู่กับ เอ่อ คุณจิวนะครับ อ่า เพิ่มเติมคือเธอชื่อวาเลนไทน์ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเออเพชรกันนะครับ เอาเพชรทางนี้เลยนะครับ ผมใช้ที่ผมใช้เอ่อสูตรนะครับ เนื่องจาก ว่าเราจะได้ เอ่อย่น ย่นระยะเวลานะครับ ในการเล่นไปบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ล่นกันไปสักนิดหนึ่งครับ ตรงนี้นะให้เราดันไปเลย ดันมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดนี้เลยนะครับ โอเค ขึ้นไป งัดเลย กดเลยครับ สลับไฟ ปิ้ง อึบ อ่า เพื่อระยะร่นในการเล่นนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยสำหรับคนที่ไม่ใช่สูตรกันด้วยนะ โอเค ไป คลิปนี้อาจจะมีการค้างเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเกมเวลาที่ผมเล่นเนี่ย มันจะค้างอยู่แล้วนะครับ โอเค ครับ ท่านผู้ชมเห็นว่ามันจะมีปุ่มขึ้นบนหน้าจอนะครับ ก็คือว่าผมไม่ได้ต่อจอยนะครับ จอยสติ๊ก ที สาม ของผมนะครับ ก็คือว่าแบตผมยังไม่ได้ชาร์จใส่จอยนั่นเองนะครับ จอยผมแบตหมดนะ ผมยังไม่ได้ชาร์จใส่นะครับ โอเค ถ้าเล่นหมด hard ตรงนี้จะมีผีนะครับ ตายนะครับ โอเคนะครับ เรียก นี้เราเก็บเพชรมันหนึ่งอันเป็นเพชรสีเขียวนะครับ อัญมณีสีเขียว โอเค ไปกลับที่เดิม ก็บังคับยากนิดนึงครับ ผมไม่ได้ใช้จอยเล่นนะ สำหรับใครที่เออ อยากเล่นต่อนะครับ หรือจากผมเวลาหรือไม่ก็ อยากเล่นพร้อมไปกับพร้อมไปกับผม หรือไม่ก็ถ้าอยากเล่นแบบ เออไม่รอคลิปของผมก็อย่าลืมไปที่เอ่อ channel ของ Man Up Kai นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเรียกชื่อเขาถูกหรือเปล่าเนาะ ก็เขาได้ทำการเล่น เกม Resident Evil จบไปแล้วนะ ภาคสองเขาก็จบไปแล้วนะครับ เขามีหลายภาคนะ ของ Resident Evil อ่ะ อ่า อย่าลืมไปดูนะครับ ของ Man Up Kai นะครับ ไม่รู้ว่าเรียกชื่อเขาถูกหรือเปล่านะ ผมก็ชอบนะครับ เวลาเขาเล่นเออ เกม Resident นะครับ ของเขาเป็นภาคภาษาไทยนะ น่าจะเล่นในคอมหรือเปล่านะครับ โอเค นี่เพชรหายไปนะครับ ให้เราใส่ เราเอาเพชรสีน้ำเงินใส่ก่อนนะครับ โอเค จากนั้นให้เราเอาเพชรสีเขียวเลยนะครับ เปิดแล้ว โอเค เข้าไปเลย ไปวิ่งเลยจิ้ว คือผมก็ไม่เก่งในด้านของภาษาครับอึดชะ ซ้ายดีขวาร้ายนะครับ เราไปทาง ซ้ายดีกว่าเนาะ โอ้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 ย โอ้โหคานมาเลย เออเล็งก่อนเลย ประมาณนี้เนาะ โอเคมา ไอ้ อืมตัวขาดคืนแล้วโอ๊ยโอ๊ย สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเตะอืม ไปเลยจิว อืมล้มไหมล้มไหม นี่ก็ อืมนี่ก็ แหลกอยู่นั่นเนี่ยโอเค ไม่สนใจกูเลยเออเลี่ยงไปซะ ไอ้ไอ้นี่นอนอยู่ไว้ คิดจะหลอกกันง่ายๆเหรอ อืมไม่เนียนไปฝึกมาใหม่ โอเคไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อาจจะบังคับยากนิดนึงนะครับเล่นในการเล่นสำหรับใครที่เออไม่ได้ใช้สูตรตัวนี้จะมีสมุนไพรนะให้เรามาเก็บได้เลยนะครับ โอเคถึงประตูแล้วเปิด ก็ปีใหม่นะครับเดี๋ยวว่าจะมีการ live stream นะครับ อืม อันนี้มันน่าจะสุ่มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะปกติมันต้องเป็นหมานะครับ เฮ้ยอืมอืมหลอกละหลอกละเตะเอ้ย หลอกกันได้นะครับโอเคไป ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ยอืม ไม่ทันระวังไม่ทันระวัง คันมาคันมา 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 อ้าว ตายเหรอ อืมอย่าเนียนอย่าเนียน โอเคเปิดกันเลย โอ้โอ้โอ้ช็อตช็อตช็อตมาดูกันดีกว่านะครับ ไม่มีอะไร เป็นหนังสือของเออน่าจะเป็นของพวกช่างนะครับ หรืออะไรนี่แหละนะครับ ก็อ่านไม่ออกนะ เดี๋ยวไปดูของแมนดับเบิลคายเอานะครับ ช่อง ดี เอ็ม Channel นะ
You're one of the survivors from the rescue team, right? I just ran into your teammate, Carlos.
How did a girl like you manage to survive?
ตอนนี้เขาอยู่ทีมเดียวกับคาร์ลอสนะครับ
Hey, I'm no ordinary civvy. I'm a member of STARS.
STARS?
Star
You mean the R P D Special Force Team?
วันนี้ก็บาดเจ็บอยู่นะ
Hey,
ครับ
is someone wounded back there?
คาดว่าน่าจะโดนเออซอมบี้นะครับ ก็เดินเข้าไปเลย
Oh, this looks bad.
Ah, they're coming. Get ready. Ah, ah, fire. Fire! Stay together!
Calm down. You're safe now. Everything is gonna be okay.
ภาพก็ไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับ ก็เป็นเป็นเอ่อการเล่นบนมือถือนะ ผมอยากให้ภาคนี้มาเอ่อรีเมคทำใหม่ในเวอร์ชั่นของ พี เอส ทู เกินนะครับ
So, Jill, did you decide to help us out?
อ่า เราเจอคาร์ลอสแล้ว
It looks like we're the only ones who survived. We should work together.
No, we can't trust her.
Why? But Sergeant, we need her help. Our unit's down to you, me, and Lieutenant Mikhail. That's it. And Mikhail's hurt bad. If we don't cooperate, we won't be walking away from this mission.
เร็วๆนี้นะครับอาจจะเจอกันในเอ่อเวอร์ชันของ Resident Evil ภาคสองนะครับ ก็เดี๋ยวจะหาเวลาทำภาคภาคสองนะครับ
Fine.
ต่อเลยนะ
Then let's go over our plan. We're moving to the clock tower area, which is the designated landing zone for the extraction chopper. Once we get there and give the signal, the chopper will fly in and pull us out.
That's a lot of ground to cover. I, I don't think we can make it on foot.
The main problem we have is that the landing zone is cut off from here by the fire. So we have no choice but to use this cable car to navigate through it. Fortunately, we can also use it as a moving shield to get us through the worst areas.
คนนี้น่าจะ ชื่อนิโคลาย นะครับ
That works for me. Good plan, sir.
Okay, people, let's get moving.
แล้วก็แบ่ง หน้าที่กันเรียบร้อยนะครับ
Jill, put this on.
นี้น่าจะคาดว่าที่ให้จิวใส่นี่ ผมไม่แน่ใจคือชุดอะไรนะ โอเค มาสำรวจกัน อาจ้า มีอะไรอยู่ ปาแจนั่นเอง โอเค เก็บมา เสร็จแล้วเราก็ไปทางเอ่อต่อกันเลยนะครับ มีปุ่มแดงๆกระพริบกระพริบกวนใจนิดนึงนะ โอเคปะ เพราะผมที่ผมใช้โปรแกรมตัวเนี้ย ผมจะได้ป้องกันในการ เอ่อตัดต่อคลิปนะครับจะได้แบบถ้ามันค้างปุ๊บผมจะได้กดหยุดได้เลยนะครับหยุดการถ่ายนิด เอาไว้ก่อนนะ แล้วก็ จะได้เออไม่ต้องตัดต่อคลิปอะไรมากมายนะครับ จากนี้ให้เราวิ่งกลับไปที่เดิมเลยนะครับ น่าจะยังไม่มีอะไรโผล่มาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะมันเดาอะไรไม่ถูกเลย เกมนี้มัน นั่นไง อืออือ เล่นมุกนี้ไม่ได้หรอกโอเคไป นี่ตายแล้วนะครับไป เฮ้ let's go วิ่ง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  ทางนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปเดี๋ยวเราไปเก็บของก่อนเนาะ มีผีพุ่งมาไหมไม่มีนะครับ อือเต็มหน้าเลย เต็มหน้าเลยนี่ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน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  โอเค เราจะกลับมากันทีหนึ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้เตรียมของเก็บไว้ก่อนเลยนะครับ อาจจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่า ไม่มีนะครับ นะ เสียงเสียงใครปิดประตู โอ้โหผี อืม ยิงยิงมามา มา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  อืม มานี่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  ตายไหมตายสิ แค่นี้เรามาเก็บของกันนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปทางด้านเอ่อทางนู้นกันนะครับเดี๋ยวเราเคลียร์ของก่อนนะครับ ของนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเอ่อเจ้า นี่ไปนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับของที่เราต้องใช้นะครับ ไป มากันโหลด ไม่รู้ว่าจะมีอะไรโผล่มาอีกหรือเปล่านะครับ วิ่ง เหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้อาจจะมีอะไรก็มาหรือเปล่ามีหรือเปล่าโอ้โหกระโดดเป็นเวฟเลย อืม อืมอืม กระโดดมาเป็นเป็นสตันแมนเหรอ โอเค ทางนู้นแล้วไปทางนี้นะครับอืมมาใส่พวกนี้เป็นสตันแมนนะครับ นักแสดงนะครับสตันแมน ไป โอเค ไปเลย เรามาอยู่กันที่ ที่ไหน ปั๊มน้ำมันนะครับ โอเคจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราไหมหนูจิว นี่ครับตัวนี้ให้เราใส่ตัวนี้ไป ก็เลยใช้ตัวนี้ก่อนนะครับในการหมุนก่อนเลยนะครับ อ๋อมันไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงเองเราใช้ไป เอาหัก หักไม่เป็นไรนะครับเราใช้ปัจเจปักใต้ ไป ไปเร็วๆจิ้วเร็วๆ โอเค นี่เราเปิดได้ละปึ๊บ ตัดไป เข้ามาแล้วครับโอ้โหภายในเละมาก คาซีนนะครับ
Jill! Hey, the zombies are getting restless.
ซอมบี้มันกำลังมานะครับ
I know. I can hear them.
ฉันว่า ไม่ใช่นะ
What's going on?
เพิ่งตกใจสิ โอเคนะครับจากนั้นให้เรามาทางนี้เลย
Jill!
What's wrong?
They're coming!
เจ้า พวกนั่นสิพวกซอมซอมบี้มันตามกลิ่นพวกเรามานะครับ
They must have sniffed us out. They know we're here.
Hey, calm down.
เนี่ยใจเย็นๆหน่อยนะครับ
Any objections to my playing hero this time?
What are you doing?
โอ้คาร์ลอสไปบุกเดียว
Carlos!
คาร์ลอสไปบุกเดียวแล้วโอเคนั้นเราก็นี่นะครับจะเป็นรหัสใส่เอ่ออะไรนะน้ำมันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวฉากนี้นะครับให้เราสุ่มมันเลยสุ่ม A C D T นะครับตอนนี้มาก็ B C D นะครับก็มา A แล้วมา B นะครับแล้วก็มา D C B คลิปนี้ยาวแน่ๆนะครับเพราะว่าตรงนี้มันต้องสุ่มนะครับตัว C นะครับตัว D โอเคได้แล้วน้ำมันนะครับเก็บมาโอเคนั้นเราวิ่งเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะโอ้ยแย่แล้วอืมไฟอืมจิ้วหลบอืมโอ้ได้หมดวิดเลยนะครับไปไปที่จิ้วอยู่ทำไมเราเออเอาคาร์ลอส
Carlos!
คาร์ลอสตายเหรอ
No!
คาร์ลอสไม่ไม่นะ
Relax. I'm not dead yet.
โอ้ย ยังไม่ตายแค่เหนื่อยนะครับ โอ้โห
Are you okay?
I'm fine. Uh,
โอเค
that hero stuff is harder than it looks.
คาร์ลอ สยังอยู่นะครับ จากนี้นี่ให้เราไปจากตรงนี้นะครับโอ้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 ปั๊มมันจะระเบิดนะครับโอ้พลาสติกนะครับ เป็นการระเบิดครั้งครั้งใหญ่นะ
Ouch, my ears are ringing. We both should be deaf by now. Okay, scrounge up some equipment. There might not be any at our destination.
โอเคนะครับ จากนี้นี่ให้เรากลับนะครับ เพราะตรงนี้นี่เราไม่มีอะไรแล้วนะ โอเควิ่งลงเลย ซ้ายเราไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเอาของในรูปปั้นตรงนี้นิดนึงนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ รูปปั้นตรงนี้เดี๋ยวเรามาเอาของตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะเป็นเอ่อหนังสือนะครับ อ่า ได้แล้ว โอเคไป คลิปนี้ผมจะเล่นแบบยาวๆไม่ได้นะ เพราะความจำเครื่องผมก็จะเต็มนะครับ เดี๋ยวเอาแค่นี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค วิ่งกลับ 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 นี่ก็ได้ไอเทมมาหนึ่งอย่างนะครับ โอเคกลับเลย เดี๋ยวเราจะอึ๊บเราจะเก็บเจ้าถังน้ำมันไว้นะครับ อืม โอเคนะครับ เดี๋ยวมีของแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับเกม Resident Evil ภาคสามนะครับ ก็มาสานต่อน่าจะเป็นเอ่อ part ที่ห้านะครับ ก็ห่างหายกันไปเป็นช่วงหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ทำภาคสองต่อเนาะ ก็มาเจอภาคสองได้ในเร็วๆนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนะครับ ของผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวต่อนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามรับชมของเอ่อแมนดับเบิลคายนะครับ หรือช่อง ดี เอ็ม Channel นะครับ นะครับ ที่เขาเล่นไปต่อหลายๆภาคแล้วนะ ก็เล่นจบไปแล้วนะครับ มีทุกภาคเลยนะครับ กับเกม Resident Evil นะครับ ผมก็ไปดูคลิปเขามาเพื่อเป็นแนวแนวทางในในการเล่นนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมไปหาโหลดกันได้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์นะครับ
Yeah.